อืม
เอาละตอนนี้มาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's ภาคสี่นะฮะ
เราเล่นไปแล้ว
ตอนนี้กีตาร์เขาเล่นอยู่นะครับ
แท็บ อ้าว
ปิดดิ
อ้าวทำไมไฟไม่ได้ เออไปอ้าว อ้าว
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน Five Night
Night of Freddy
แปลว่าห้าคืนนะครับ
ห้าคืนผ่านไป
ขอเล่นหน่อย
ต่อไปเขาตาเขาเล่นนะแกแพ้
ไม่ ต้องถึงตีหนึ่ง
เปิดไฟที่เปิดไงวะ
ผัดกัน ผัดกันคนละคนละตา ภาพผสมจริงอยู่นะ
เที่ยงคืนแล้วนี้
เที่ยงคืนฮะ ตอนนี้เที่ยงคืนนะมองไม่เห็นนะ
ตีหนึ่งละ
ตีหนึ่งแล้วป่ะ
เดี๋ยว
ต่อไปแกก็เล่นตีสอง
ใช่ อ่ะ ตอนนี้ปิดไฟนะฮะ
ปะ
ตอนนี้อยู่กับไปด้วย
คนพิเศษ
ไปรู้ยัง ว่ามีภาคสี่แล้วอะ
มีแล้วโหลดมาแล้ว
โดนแล้วเหรอ
อืม
โดนไหน
มาคอม
เล่นเป็นไหม
โอ้โหแม่งโคตรยากไอ้เหี้ย
ฮะ
แม่งไปคืนที่สามแล้ว
เต้ว
อ๋อเขาไปคืนที่เก้าแล้วอะถามกีตาร์เด็ก
โอ้โห
เก้าเก้าอะคืนที่เก้าเก้าอะ
โคตรน่ากลัวกันนะ
มาตั้งแต่เที่ยงคืน
ตีหนึ่งแล้วจะเลยตีสองที
เอ็งตกใจกันปะ
ตกใจ
ใครตกใจก่อนคนแรก
เขาเนี่ยแหละ มาตีสองอะฉันเล่น
โอเค
ไม่ต้องไม่ต้องเขาไม่ขี้เกียจ
หรือไปจะเล่นเอ้ย เอากีตาร์ถือเลย แต่อย่าไปถ่ายไกลมาก ใกล้ๆ
เฮ้ย จี ที เอ เขาโหลดกันยังไงวะ ยังไม่รู้เลย
คนโหลดกันธรรมชาติอะ
ใครสอน
คนสอน
เอาดีดีดิด้า แฮมเอ้ย เอ้ยใครวะ
แคม
แซม
หมวกพี
แซม แซมโหลดปะ
เสียมก็โหลดใช่ไหม
โหลดเองไง
เออ
มันโหลดยังไงวะยังโหลดไม่เป็นเลย
เออโหลดไม่เป็นก็ช่าง
อยากเล่นเว้ย
ตีสามแล้วเออตกใจเลย โอ้ยแสบเขากำลังเกิดอาการบ้าเอ้ยตีสามแล้ว
เขาให้เงียบครับเกมนี้เขาให้เงียบกีตาร์นี่ไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ยตกใจหมดยังไม่หันมาเลย ยังไม่ได้หันเลยเลย อ้าว แล้วเลื่อนไปไหน
กีตาร์เร็วๆดีมันก็มาก่อนหรอกทุกใครไม่ไปทางนั้นเราค่อยไปดูทางประตู
เอาอยาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออยัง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 
ก็เขาอยากมาดู
ถ้าคืนหนึ่งยังไม่ผ่านอุ้ย
อุ้ยตกใจหมด
ถ้าคืนหนึ่งยังไม่ผ่านนี่ ขอข้ามไปคืนสองเลย
โดยการเล่นขี้โกง
ทุย เราจะไม่โกงครับ เราจะ bite for mom
โหไม่ฟอร์ม
ปั่นเพื่อแม่
เราจะ
เรา
bite for mom
เราจะเพื่อแม่เลย
ปั่นเพื่อแม่
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเขายังไม่ได้มาเลยนะมาเองเลยนะ
ตาพี่หมี
ไม่ไม่มีอะไรมากเลย
ไม่มีอะไรมากครับแค่อนุบาลหนึ่ง
จิบไกล
เฮ้ย จิกึ่ง
ตีอะไรวะถึงทับลายเอ้ยตีสี่ละ
มั่ว
ตีสี่
ตีสี่แล้ว
มั่วตีสี่แล้ว
เออ
โอ้โหมาเลย
แม่ไม่กลัวครับ
ก็เล่นภาคสี่เขาชอบตกใจก่อน
อืม
แต่ภาคสามภาคสองไม่ค่อยตกใจ
ภาคสองเขายิ่งตกใจหนักเลย เว้ยจ้ะ
เกือบแล้วนะ
เว้ยจ้ะ
เฮชาเฮชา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 เช
นาจับเอง
เราต้องเล่นอย่างนี้
ตกใจกล้องตก
ตกใจข้าง
ก็กลัวเองต้องตกว่ะ
เราก็แค่ดูตรงนี้ไปเรื่อยๆครับมันไม่ยาก
เออ แล้วก็ไม่มีอะไรมาก เล่นกันสองคน
เล่นกันสอง
ตีห้าแล้วมา
ไม่เอาดีกว่าพี่ขอเล่น จะได้ผ่าน
โอ้ย
มั้ง <laughs> คือเราต้องเช็คไปเรื่อยๆฮะ มันจะได้ไม่มา
ไม่มีอะไรมากเลยนะ อ่อนจิบจ่อย
เช็คในตู้ด้วย
ไม่กลัวหรอกกาก
อย่าพูดมากกีตาร์เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมา โผล่มาทีนี่กีตาร์กรี๊ดสนั่นดันๆเลย
<laughs>
ปิดจุ๊บ เห็นไหมพี่บอกแล้ว ถ้ามันโผล่มากีตาร์จะกรี๊ดสนั่นดันๆ โหหน้าพี่เป็ดนี่น่ากลัวมาก กีตาร์จะไปท้าทายมันทำไม
มันเกี่ยวอะไรด้วย
เอ อ
เล่นอีกรอบ โอ้ย
โอ้ลื่นลื่นลื่น
เอ๊ะ
ไม่ไหวแล้ว อย่าพูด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 เงียบๆไว้
อ่ะ
แย่
เฮ้ยเราผ่านขึ้นหนึ่งได้ไงอะ
มา
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
ทำไมมันดูตรงนั้นมันเหมือนคืนหนึ่งอะ
มาตอนนี้เราจะมาเล่นคืนสองกันนะครับ
คืนสอง
เมื่อกี้ไปเล่นมาเหนื่อยมาก
ใช่ตัดเอา
ตัดเอานะฮะ หัวใจจะวาย หัวใจนี่แทบวายเลยครัชอ่ะเราจะให้เกียรติกีตาร์เล่นก่อนนะครับ
อ่ะ อ้าว
เอาไอ้ต้า
<laughs> ได้ทีได้ที
กดบ้าบออะไร
ได้ที คอแตกเลย อ้าตายแล้ว
นึกกูมา
อ้าวไฟไม่เปิดเลย ชอบเป็นแบบนี้เลยนะ
มันดีเลย์ก่อนไงมันดีเลย์กันไง
เอาสิบปีก่อนจะมาเนี่ย
มันดีเลย์ก็บอกว่ามันดีเลย์
แป๊กแป๊กเอา
กลับดีครับเร็วๆต้องรีบกลับโอ้กีตาร์ก็ช้านี่แหละมันจะมา เนี่ยกีตาร์ไปตรงนี้กีตาร์ก็เจอแล้ว
ไม่เจอ
เจอ
อ้าวถ้าไม่เจอ
ถ้าไม่เจอเขาตบหัวแกถ้าเจอเขาก็ตบหัวแก
ไหนแล้วแม่ก็เปิดไฟไม่ได้
ก็บอกก่อนก็บอกว่ามันดีเลย์ไง
นี่บอกแล้วไม่เจอ
ตาก็พูด พูดไม่เชื่อฟัง
เอ้ยตกใจหมด <laughs> ตีหนึ่งก็มาแล้วนะ
เอาเร็วๆกีตาร์อย่าช้ามันจะมา มันจะมาเข้าใจบ่ เข้าใจบ่
โอ้ slow
ใจบ่
motion
Slow motion It's very slow motion
โอ้ยแม่งมาทุกครั้งเลย
เฮ้ยเปิดเปิดให้ครบดิระวังมันไอ้นี่นะจับตัวกันนะจับตัวกันมันกลายเป็นเฟดดี้เลยนะ
ใช่เหรอ
เออต้องให้มันไปหมด เออ ถ้ามันจับตัวกันมันเป็นเฟดดี้ อยู่บนเตียง อันแสนนุ่มๆ
<laughs> อาแสนนุ่ม
เฮ้ย
ๆนะไม่ต้องเจอไม่ต้องกลัว
แกหัดปิดประตูบ้างจะดีกว่า
อ่ะก็ไม่มีอะไรมาก ก็เล่นไปเลยเล่นเข้าไป
ซูมซูม ซูมซูมซูมเรามาซูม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 
โหซื้อทำไมอ่ะ
ซูมให้มันดูชัดไง
แล้วก็
ซูมให้มันได้ดูใกล้ๆ เออแล้วนี้ได้ละ
ว้าว ที่สองนะ ก็ไม่มีอะไรมากโอ้ยพี่อะไรมา
เฮ้ย พี่พี่เป็ดทางขวาพี่เป็ด รู้เลย ทางขวานี่พี่เป็ดแน่นอน ไอเป็ดไอตาย
อะไรนะ อุ้ย
เฮ้ยมาทั้งสองฝั่งเลยว่ะ เฮ้ยกีตาร์ไปไปทางนั้นถ้าไปทางซ้ายกับขวาให้ปิดประตูก่อนนะ เห็นป่ะ
เขาปิดประตูไม่เป็น
กดชิปไง
อ๋อกดชิป
ข้างบนตัว control อ่ะเฮ้ยกีตาร์ หันหลังระวังมา กด shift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 
อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ทางนั้นเอง
เอ้ยอย่าสั่นดิกล้องมันสั่นใจว่า
จะตายแล้วอ่ะ เอาคืนเก้าสิบเก้าเลย
มันไม่ถึงคืนเลย
เช็ดเค ยังโหด
นี่คืนสอง
คืนสอง
น่าจะ
ไอีกรอบไหม
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หรือว่าไม่ไหวแล้ว
ได้อ่ะ แกจะเป็นลมนะ
อืม แต่ขอตัดสินใจนะฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาไหมครับเอาไหมครับ
เล่นต่ออ่ะ
เอาเอาไปเลย ขอมาจัดไปขอไปจัดมาขอมาทำไมไม่รู้
คืนซับดูสีฉอ
ชวิง ไป
เริ่ม Lady Girl
Let it go
เอลซ่ามาเล่นนะ
เอลซ่า ตอนนี้เรามาอยู่กับเอลซ่ากีตาร์นะครับ
เอลซ่ากี่
เอลเอลต้าครับเอลต้า
เอลซ่า อ่ะหาย
Sam Samuel กล้าเข้าบ้านอันนี้ป่ะแพม
บันแผง
อุ้ย
โหมาอย่างไวเฟดดี้
ฟัดด้า
เฟดดี้ขี้แตก
แบบนี้คิดแต่
ขี้แตกแต่ไม่ล้างด้วย เปิดดี
มันไม่มายัง ชิป
รอพระคุณคุณพ่อตัดริบบิ้นเหรอ
เฮ้ย
เอากด
กดแล้วเนี่ย
ออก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 
เออออกเหอะ
ออกจากเอเรียนี้มันไม่ปลอดภัย
อ่ะออกไม่ได้อ่ะ ออกไม่ได้ อ๋อ
บอกก็ไม่ฟังว่ามันดีเลย ว่ามันกินเลอยู่
เฮ้
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
เฟดดา
เฟดด้า Five Nights at Freddy's
ไฟไหนเฟดดา หนึ่งตีหนึ่งตีนะ
ตีหนึ่งไม่ใช่หนึ่งตี
อ่า
บ้าไปแล้วจะได้
แล้วก็ดีเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
จะจะเลยนะฮะเมื่อกี้
อุ้ย อ้าวเขาไม่เห็นว่ะ อ้าว
เขาเห็นปะ
ไม่เห็นเดี๋ยวไปดูในคลิป ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
เออ
ผู้ชมก็น่าจะเห็นนะเมื่อกี้ ว่ามันมีตัวอะไรมานะฮะ
มันมีตัวอะไรลึกลับมา ที่คุณไม่เคยเห็นอ้าวดีเลยอ่ะ มันกินดีเลย
อย่าไปกดค้างดิมันยิ่งกดค้างยิ่งดีเลย
อุ้ย อ้าวเห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยมันมาสองทางเลยเฮ้ยอย่าหันหลังดิ
เอาเขาคนอยากหันหลังอ่ะ
เอาไม่เชื่อพี่หันหลังเดี๋ยววังโดน
แอปเดอะเบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูปิดประตู
อุ้ยชบดู
บอกให้ปิดประตู
ก็
กีตาร์ไปไปทางขวาแล้วก็ปิดประตู เร็วๆ ปิด
เอฟชิเบ
เออแล้วก็กลับมา
เอฟซีโร่
จบ
อุ้ยน่ากลัว ฉันพูด
เร็ว
อุ้ยโอ้โห
เนี่ยไฟไฟติดติดดับดับแล้วเนี่ยมันจะมาแล้วเนี่ยกีตาร์
แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ย
เอากูแกเล่นนะไม่ได้เล่น
อุ้ย
เนี่ยเห็นปะ เฮ้ยเย้ย กีตาร์นี่แบบ เป็นตุ๊ดเลย
จะเป็นลม พอละ
<laughs>
พอจะเป็นลมแล้ว
ไปเลยดีกว่า
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิป บ๊ายบาย